ระบบรอกช่วยยกนะครับผม นี่นะครับติดตั้งแล้วก็ ก็ติด safety ให้นะเป็นโซ่ตัวนี้นะ โซ่ตัวนี้เผื่อ อนาคตใช้งานไปเรื่อยๆนานแล้วน็อตคลายตัว หูเกี่ยวตัวนี้มันสี่ตัวมันมีน็อตสี่ตัวเผื่อมันหลุดนะ มันก็จะเป็น safety ตัวนี้ก็เป็นโซ่ ใส่ safety ไว้เผื่อ เผื่อมันร่วง พอมันหลุดปุ๊บมันก็จะติดโซ่ตัวนี้นะ โซ่ตัวนี้คล้องไว้กับคานใหญ่คานบนเลยนะ ป้องกันการร่วงถ้าร่วงมาก็ไม่หล่นใส่หัวนะ นี่ก็ นี่ก็เป็นแบบสอดเข้านะสอดเข้าสองด้านมันก็จะ นี่ก็ยึดยึดนี่ด้วยนะสี่จุดนะสรุป ก็ฝั่งนู้นก็เป็นสอดก็เป็น ถอดซ่อมแซมได้ด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมาลองทดสอบระบบช่วยยกกระเป๋าเดินทางนะ เออ อึ๊บ นะ อันนี้ก็เป็นปุ่มนะก็เป็นปุ่มขึ้นลง ปุ่มขึ้นลงเอ้ย ไอตัวนี้มันจะเป็น safety นะถ้าชนชนมันก็จะ ชนปุ๊บมันก็จะหยุดนะมันจะไม่หมุนต่อ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางนะ ไอ้ ยกไอ้เครื่องออกกำลังกายนะก็ยกสบายนะแต่ว่าการที่เราจะยก ยกหนักเกินไปก็ไม่ดีเพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็เน้นแค่กระเป๋าเดินทางพอเนาะ เราก็กดปุ่มเนาะ กดปุ่ม กดปุ่มแล้วสายมันก็จะขึ้นมาเนาะ กดปุ่มบนเนาะก็จะดึงขึ้นเนาะ นี่นะ รอกก็จะดึงขึ้นนะ กระเป๋าก็จะขึ้นมาเนาะ พอมาถึงระดับนี้ปุ๊บ นี่เนาะกดขึ้นเนาะกดขึ้นเลยมาสักหน่อยเนาะ นี่ แต่ถ้าไอ้สีแดงไปชนห่วงนั้นก็จะเป็น safety ก็จะหยุดอัตโนมัติเนาะ คราวนี้เราก็พอลอยอย่างนี้ตัวแล้วก็ดึงมาอย่างนี้เนาะ ดึงโยกมาหน่อยเนาะโยกมาอย่างนี้เนาะแล้วก็กดปุ่มลงเนาะ นี่ไม่ถนัดเนาะมือเดียว ก็กดนะ นี่เราก็ยาก ปล่อยมาอย่างนี้เนาะ โอเคเนาะประมาณนี้เนาะโอ้ยสายไฟโดน เดี๋ยวนะโอเค นี่นะมันก็จะมาอย่างนี้เนาะลูกค้า ถ้าเราเป็นผู้หญิงยกไม่ไหวคนเดียวเนาะ จะได้ระบบนี้เนาะอันนี้ก็ ดี ไอ วาย เนาะที่นวดมาเกี่ยวให้เนาะอืม ถ้าจะกลัวมันถลอกก็เอาผ้า เอาผ้าคล้องหรืออะไรคล้องเป็นตัวเกี่ยวก็ได้เนาะอ่ะประมาณนี้เนาะ เนาะจบงานเนาะทั้งวันเนาะ เสร็จไปหนึ่งงานเนาะเดินสายไฟให้แล้วเนาะ ไปเสียบปลั๊กตรงโน้นเนาะ โน่นเนาะ